สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว เมื่อคืนฝันดี เมื่อคืนฝันดีว่าฝันเห็นอีพ่อกับอีแม่พะนะ อยู่บ้านหลังบักใหญ่หนึ่ง บอกสู่เฒ่าแก่ฟัง เฒ่าแก่ว่าไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นว่า สิไปซื้อลอตเตอรี่จักคราวก่อน หาที่ถืกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เอาก็ได้พี่น้องเด้อ เบิ่งว่าสิมีโชคบ่มื้อนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า เมื่อคืนฝันดีพี่น้อง ฝันเห็นอีพ่อกับอีแม่ อยู่บ้านหลังบักใหญ่เลย ได้สิไปซื้อลอตเตอรี่กัน เอาสู่เฒ่าแก่ฟัง เฒ่าแก่ว่าไปซื้อเลข ไปซื้อเลข เลยสิพาไปซื้อลอตเตอรี่ เฒ่าแก่ฝาก 30 บาท มันจะถืกนั่น บอกว่าปันกันเลย ผู้หนึ่งฝันมาสนอก ว่าปันพี่น้อง แล้วสิว่าปันข่อยเลย ข่อยเป็นผู้ฝัน <laughs> ไปซื้อเลขก็จะเป็นส่งได้ มันสิเข้าปั๊มน้ำมัน ใส่น้ำปั๊มน้ำมันแถวนี้ แถวนี้บ่มีรถเมล์พี่น้อง ทุกคนก็ต้องมีรถไผรถมัน จั่งสิได้ไปหั้นมานี่ได้ ไปช้อปปิ้งไปหยัง ใส่น้ำมัน อาจจะมีโชคพี่น้อง ซื้อไปจั่งซั่นล่ะ ฝันดีเนาะ ฝันดี ซื้อหวยกันน่ะจักหน่อย หาเที่ยได้เงินล้านนำเพิ่น โอเค เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างใน โอเค ได้ลอตเตอรี่แล้วพี่น้อง ซื้อคือกันเลย ได้ลอตเตอรี่เดี๋ยวซื้อคือกันเลย เฒ่าแก่ซื้อคือกันเลย ซื้อแบบว่าบ่คือกัน เดี๋ยวมันสิตีกัน อันนี้ก็สิให้เฒ่าแก่เลือกเอาก่อน <laughs> เดี๋ยวเฒ่าแก่เลือกเอาก่อน เอกชัวร์ว่า เอาสิว่าข่อยบ่โกงแล้วนะ <laughs> โอ้ย ถืกแน่แม่ มันหมานแน่แม่ มันหมานแน่แม่ เอา ไปตะไปหยาแกทางก็ได้ Hello, Grandma. บ่ไกลพี่น้อง ปั๊มน้ำมันก็มองอยู่ มันมองร้านนี้นะ 4 นาที เขาบอกว่า 4 นาที จากร้าน ปั๊ม ฝันคักฝันแน่เนาะ หาเทื่อมันถืก คันบ่ได้ถืก คันบ่ได้เงินเฮ็ดงานก็สิถืกลอตเตอรี่แล้วมื้อนี้ เงินเฮ็ดงานบ่ได้หลายหรอก ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าให้มันได้หลาย <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่า หาเทื่อถืกหลาย หาเทื่อสิเป็นล้านเนาะ ได้ฮู้ได้ฝันดีเนาะ ฝันแม่น แต่เขาฝันเห็นพ่อเห็นแม่นี่ถืก สิได้เงินนี่พี่น้อง สิได้เงิน สิได้เงินแน่นอน จักสิได้ทางไหนเท่านั้นน่ะ ที่ว่ามื้อนี้ก็เลยสิซื้อลอตเตอรี่กัน เพราะว่าลอตเตอรี่หาเทื่อมันหลายๆ กว่าเฮ็ดเงินเฮ็ดงาน เงินเฮ็ดงานได้บ่หลายหรอก <laughs> งก <laughs> สิมีปัญหากับเถ้าแก่กับมื้อนี้นะ ซื้อลอตเตอรี่แบบเดียวกัน สิแวะธนาคารที่ไหน แวะธนาคารกันเลยมา ไป ไปไง ไป ไฟเขียว ย่านหยังบุ นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันคนอยู่เมืองนอกพี่น้อง เช้าก็ตื่นแต่เช้าเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่เฮ็ดก็บ่มีอยู่มีกิน บ่ได้อยู่ได้กินล่ะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ชีวิตอยู่เมืองนอกต้องดิ้นรนพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายหลายซะเหลือเกิน โอเค ฮอดธนาคารแล้วบัดนี้ โอเค แล้วแล้วล่ะพี่น้อง แล้วธุระอยู่ธนาคารแล้ว พากลับทางลัดบัดนี้ เข้าไปในหมู่บ้าน เดี๋ยวสิพาเข้าไปในหมู่บ้าน ไปเบิ่งในหมู่บ้านมันเป็นจั่งใด แล้วสิทางลัดไปหา ไปร้านเย็บผ้า สิพาเข้าไปทัวร์ พาพี่น้องทัวร์ในหมู่บ้านเขาเจ้ากัน หมู่บ้านเขาเจ้าก็เป็นหลังน้อยเสียพี่น้อง บ่หลังใหญ่คือบ้านเฮาหรอก หลังชั้นเดียว บางคนก็มีสองชั้น ส่วนมากก็สิเป็นชั้นเดียวอะ มันบ่แพง เป็นเสียดอกใบไม้กำลังสิหล่นละพี่น้อง หนาวแล้ว นะ นี่คือทางลัดมาจากธนาคารมาร้าน Alteration บ่ไกล ลัดเลาะมาสิ ทุกสี่แยกพี่น้องสิมีสต็อปไซน์สิ ต้องหยุด <laughs> ต้องหยุดซะก่อนจั่งไปได้ ต้องจอดสนิทพร้อม จอดบ่สนิท ตำรวจจับพี่น้อง แล้วบัดนี้นะ นี่เป็นถนนใหญ่ นี่เป็นถนนใหญ่พี่น้อง จอดซะก่อน จอดซะก่อน รถหมดหมดมันไปไหน นี่น่ะร้านอยู่บ่ไกล ร้านอยู่ใกล้ๆ นี่น่ะร้านน้อยๆ อยู่นี่ล่ะ หม่องสิงสถิตสองเฒ่า โอเค ฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้สิไปปั่นลอตเตอรี่กับเฒ่าแก่บาด เอ้ย จั่งใดเนาะ สิบ่ฆ่ากันเนาะ แต่ผู้หนึ่งถืกสิเป็นมีปัญหาใหญ่อยู่เด้ <laughs> ตกลงกันแล้วว่าบ่ปันกันพี่น้อง <laughs> บ่ฮอดสิบ่ปันผู้ฝัน ฮอดสิบ่ปันผู้อ่อนไปซื้อประเทศอะไรเฒ่าแก่ โอเค สิพาไปปั่น ซื้อลอตเตอรี่มาสองใบ บ่ให้ปันกัน ค่าผู้ฝันก็สิบ่ปัน ซื้อร้านพี่น้อง ไปเบิ่งร้านนะพี่น้อง ซื้อป้ายร้านเด้อ เพิ่น น้ำกับผ้าก็ได้นะ Alteration by นางแอนพาก็ได้ อันนี้เขาทางตึกน้อยๆ แล้วพี่น้อง ตึกบ่ใหญ่ ตึกบ่ใหญ่ ฝนรถตะแก่ ฝนรถเข้ามา ข้างหลังละ ไปดูข้างหลังละ อุ้ย เปิดผิดหม่อง รถผู้ใดจอดอยู่ข้างนอกจ้ะ มารับออกไปแล้วบ่ โอเคพี่น้อง มื้อนี้สิมาปั่นลอตเตอรี่กับเฒ่าแก่ซื้อ
อัน
ซื้อคือกันเลย ซื้อลอตเตอรี่มาคือกันบัดนี้ เพื่อความสิว่าข่อยบ่โกงเด้อ ให้พี่น้องเป็นพยานเด้อ ให้พี่น้องเป็นพยานเด้อ ซื้อมาสองอัน ซื้อมาสองอัน ใส่เฒ่าแก่เรียกก่อนนะ เราสิว่าข่อยโกงเนาะ เอายายเรียกเจ้าไหนไง คันเพิ่นว่าเพิ่นถืกเพิ่นสิบ่ปั่นปะนะ เป็นพยานนะพี่น้อง บ่ปั่นผู้ฝันพร้อมเด้อนะนี่ อ้าว บัดนี้ก็สิมาขูดกันบัดนี้
บ่แม่นลูกค้ามาแล้ว
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ ปั่นเฒ่าแก่แล้ว อย่างยุติธรรมให้เราเลือกเอาก่อน
เอาไปผู้ฝันขูดเด้อ
สาธุ มันหมานเด้ออีพ่ออีแม่ ไม่ใช่ข่อยขูดก่อนว่ะ อันข่อยขูดก่อนข่อยบ่ถืก ข่อยสิขอปั่นนำเจ้าดีบัดนี้
เป็นถูกเป็นแสนก็สิได้เยอะจัก 500
เออ สิขูดมันก็ได้พี่น้อง หาเงินก่อน
ฮัลโหล
ฝันแหม ฝันมา ฝันคักฝันแหน่ซะ หาที่มันถืก ไผสิไปฮู้จักอันนี้คันใด บ่ถืกพี่น้อง มาใส่เบิ่ง ขูดกันนะ โอ้ย 300 บ่แม่น อันนี้สตาร์ตัวนี้ อันนี้สตาร์จังสิแม่น คือว่าจั่งซั้นล่ะยาย โอ้ย คือดอก
บอกบ่ได้
47 มาเปลี่ยนกันซะ <laughs> มาเปลี่ยนซะ ให้ข่อยซะนั่นยาย 29 มีแต่ 09 45 มีแต่ 47 33 มีแต่ 13 32 36 38 ก็ไม่เอา รอบสุดท้ายแล้วพี่น้อง 26 04 โอ้ย บ่มี 43 บ่มีอีก 34 บ่มี 28 โอ้ย บ่ถืกซ้ำพี่น้อง ตายซะบ่บัดนี้ โอ้ย เหียดากบ่ออก มันสิได้บ่เงินมานี่ ต้องเฮ็ดงานหนักแล้วมันสิได้เงิน <laughs> บ่ถืกอันลอตเตอรี่ก็สิหวังเอานำลูกค้าพี่น้องนะ เที่ยลูกค้าบึ้มๆ มาให้จั่งใดเนาะ 2,000 3,000 เป็นหยังล่ะ ถือว่าถืกลอตเตอรี่เนาะ <laughs> บ่ได้นั่งแล้วก็จะ 2,000 3,000 โอเค บ่ถืกแล้วพี่น้อง ขอกินเถ้าแก่ดอก ค่าไปซื้อ ค่าฝัน โอ้ย หางนี่ ซื้อตั้งว่า30 บาทวันนี้บ่เคยซื้อเสียที่30 บาทโอ้ย ถือบ่ถือโศกบ่มี ฝันหยังสะท้าฝันดีฝันคักฝันแหน่แท้ซะนะ เฮ็ดจังได๋ โอ้ ฝันดีดิยายแต่เก่าฝันดีได้เงินดิยาย บ่แน่หรอกว่าบ่ถึงมื้อนี้อาจสิถึงมื้ออื่นก็ได้ <laughs> ซื้ออีกมื้อ
ซื้อจนกว่ามันสิถูกละ ถูกแค่ไรก็เศร้าซื้อ
เออบ่อย นี่ก็ได้เอาละครับ30 บาทอยู่ดิพี่น้องละหลายเติบอยู่ดิ ประมาณเท่าไหร่900 900พุ่นดิ บ่อยรุ่นว่า รางวัลที่หนึ่งเลขสิออกดิพี่น้องขูดแงกแงกแงกซะบ่มีก็คือจบ
ตัดไปขาสามตัวพุ่นละ
โอ้ยตัดไปขาสามตัวก็ได้หรอกภาษาเงิน30 บาท เพราะว่าสมองเนาะโอเคซะมีละ ซื้อไม่งวดหน้า เลขบ่ถึกพี่น้องเอ้ยซื้อเลขบ่ถึกวันนี้ก็สิ ขึ้นทุนต่อแกสิขึ้นทุนให้ดอก <laughs> กระดาษถึก <laughs> ขึ้นทุนให้มันบ่น่าเกลียดเด้มันถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เด้ <laughs> ค่าไปซื้อค่าฝัน <laughs> เอ้ย เฮ็ดงานวนไปบัดนี้ สุดเป็นช่วงนี้บ่อนจะมาจากบริษัทใดบ่ยายบ่เข้าโตเขาไหม บ่คืออันอิหยังก็ซาซี่ซาเซอร์นั่น ทุกคนเด้อนี่ มองนมนี่ ก็มองอะไร งานพี่น้อง
มาจากหมองดูกันนั่นเลย
งานพี่น้องงานวนไป สุดเพิ่นเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาว งานแต่งงานช่วงนี้งานแต่งงาน ปีนี้มาเจอโควิด บ่ค่อยยุ่งปานใด
ก็ไม่เห็น
มีพอได้เฮ็ดอยู่
เขาเกิดใหม่
โอ้ เกิดมา แต่บ่มีโควิดนั่น บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกปีนี้ งานแต่งงานหลาย ปีนี้มีโควิดก็ได้ไปม่วนหันม่วนนี่อยู่ เที่ยวหันเที่ยวนี่อยู่ จั่งซี้ สิเอาเขาใส่เขาไว้ก็พินไว้จั่งซี้เอาพินมาพินไว้ จั่งซี้
งั้น
พินไว้มองไหนมันบ่พอดีเนี่ยมองไหนมันบ่บวมก็พินมาพินไว้
ไปต่อ
มองข้างมัน มันใหญ่ก็เอาพินปักไปบัดนี้ก็ถอดพินออกก็จะมาหยิบเข้า กับอันตัดชายนั่นพุ่นน่ะ พินไว้ ซี้ล่ะพี่น้อง อาชีพก็ได้ ทำมาหากิน บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพอได้ เลี้ยงชีพอยู่ อยู่ซื่อๆเขาสิเอิ้นคนขี้คร้าน ถูกลอตเตอรี่พุ่นน่ะสิเซาแม่นบ่เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ถือลอตเตอรี่เลาสิซื้อตึกให้ข้อยว่าซั่นเนาะว่า
ตอนนี้บ่
<laughs> เฮ็ดผู้เดียวโลด ซั่นเพิ่นว่า กูสิไปแล้วนะ
01 ของเจ้าของ 02 มันอยู่ในนี้มันสิถือเป็นได้
เปลี่ยนกันบ่ได้ติ เอานั่นมาใส่นี่
4 ล้านพุ่นนะ
เอ้ย เฮ็ดงาน มื้อนี้เป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกเด้อพี่น้อง
ฝนตก
ตกบ่ เขาว่าไงแต่บ่เจอ
วันนี้ฝนตก 66
คลิปไปนะ บ่ทันลงอยู่ อัน บ่ทันตัดต่ออยู่ นางงามส่งเขาบ่ได้ สิได้ซื้ออันนั้นใหม่ ตัวนี้ก็เทคคาง เอาคางเขา เอาหม่องซิปเขาตัวใหญ่ พี่น้อง เราซื้อก่อน เรามีท้อง เราท้องแล้วเราไปซื้อชุด เราสิเป็นเพื่อนเจ้าสาว บัดลูกออกแล้วพันตัวใหญ่ซั่น มันรวมเตะ โอ้ย จำเฮ็ดใหม่หรอก ค่าเฮ็ดจักบาท ค่าเฮ็ดน่ะ 165 บาท ซื้อใหม่ได้อีกชุดหนึ่งพี่น้อง 165 เหรียญค่าเฮ็ดเด้นี่ มันหลายอย่างหลายแนวนี่ ข้างหลังพุ้น เอาเข้าหมด นำแอว นำสะโพก นำหลัง นำอันนี้ เข้าหมดเลย เฮ็ดยาก จำเฮ็ดใหม่น่ะตัวนี้ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆ เด้อ สิมีไปเบิ่งเรื่อยๆ เข้าไปเบิ่งในช่องยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันบางอันมันก็สิบ่ได้โพสต์ออกไปจังซี่นะ สิโพสต์ไปทางช่องยูทูบ พิมพ์เข้าไปว่าอัน Ow-Ti-Sabai-Jai ว่าซั่น สิมีอันผู้หญิงหน้าตาดีๆ อันใส่แว่นใส่หมวก <laughs> บ่เว้าก็บ่ได้ม่วนเนาะ คือว่า บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ตกขัวก็บ่ได้อาบน้ำ คือว่าล่ะพี่น้อง
ฝันยังหรอ
<laughs> บ่ถือว่ายาย โอ้ย เศร้าซะซั่นน่ะ
เออ เป็นเสียงนั่น
ลูกค้าสิหึมๆ กับมื้อนี้ล่ะ เอาซั่นนะพี่น้องเด้อ เขาเบิ่งทางอันช่องยูทูบเอา พิมพ์เข้าไปว่า Ow-Ti-Sabai-Jai เท่านั้นน่ะ มันก็สิขึ้นมา มีไผ่พงศธร มีหยังหลายๆ ก็เรียกเบิ่งเอา อันใดเป็นคนสวยจังซี่นะ เรียกมาเอา คนผู้ฮ้าย คนผู้ฮ้าย อย่าว่าคนสวย แต่เว้าเล่นซื่อพี่น้อง บ่ได้สวยปานนั้นดอก คนผู้ฮ้าย ไทเมืองร้อยเอ็ด บ้านไผ่เหลือมซะ โอเค สิเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆ การเฮ็ดงานเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด กินจั่งใด เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย